เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องชาวบ้านนะครับตำรวจเขาเตือนมา เมื่อเช้านี้ผมดูติดตามเพจตำรวจเขาบอกงี้เขาบอกว่าช่วงนี้ ตรุษจีนก็จะมีคนส่งอั่งเปามาก็มีทั้งจริงทั้งปลอมครับส่งเป็นลิงก์มาพอกดปุ๊บเงินหายหมดบัญชี ดังนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนทั้งคนแก่คนหนุ่มทั้งหลายนะครับใครส่งอั่งเปามาเป็นลิงก์ไปอะไรอย่าไปกดนะครับ พอกดเข้าไปคนไม่รู้จักนะครับเรียบร้อยเงินหมดบัญชีเลย นะครับเงินเรายิ่งน้อยอยู่แล้วหมดบัญชีเลยนะครับเพราะนั้นก็ฝากฝากด้วย นะครับอย่าไปหลงเชื่ออย่าไปอะไรกันเยอะแยะมากมาย นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้นะฟังรายการพีเอก็เตือนภัยให้ความรู้ใครเห็นด้วยมีประโยชน์กดหนึ่งนะ นะครับนะอดหนึ่งนะครับนะครับเพราะสแกมเมอร์มันเยอะ ตรงก่อนนี่ก็ safe zone ก็เขตปลอดภัยก็อยู่ที่เขมรตอนนี้ย้ายมาอยู่เมืองไทยแล้วเมืองไทยก็เต็มไปด้วยอะไร นะพวกมิจฉาชีพเต็มไปหมดโดนดูดเงินถ้าเราโดนปุ๊บไหนๆก็เสียค่าโง่ไปแล้วก็รีบโทรอายัดบัญชีแจ้งตำรวจทันทีทันใดอย่าช้านะครับ ไวๆนะครับบางธนาคารเนี่ยเขาจะหน่วงไว้ถ้าคุณแจ้งเร็วเท่าไหร่มันก็เป็นประโยชน์กับ กับคุณ นะครับนะเข้าใจนะนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปดูอั่งเปานะครับคนไม่รู้จักเขาจะมาส่งให้เราได้ไงก็มีแต่พวกมิจฉาชีพมิตรสหายไม่ค่อยมีมีแต่มิจฉาชีพ ก็ดูแลตัวเองด้วยนะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็แชร์กันไปเยอะครับเปิดการมองเห็นโดยเฉพาะทาง แอปฟ้า Facebook เนี่ยมันไม่ค่อยมีคนดู เป็นแพลตฟอร์มที่มีคนดูน้อยเพราะมันปิดกั้นพี่น้องประชาชนที่ดูทางแอปฟ้าเนี่ย ผมอยากจะกราบเรียนยกมือไหว้นะครับช่วยกันแชร์เยอะๆ แชร์แล้วข้างบนก็ แคปชั่น เชิญชวนมาดูพี่เดย์กำลังให้ความรู้ได้ความรู้ดีมากเตือนภัยให้ความรู้นะเป็นประโยชน์กับตัวเรานะครับฝากแชร์นิดนึง นะครับส่วนทาง แอปแดงกับต่อตอนี่คนดูเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง นะครับหลักพัน up ตลอด นะครับเอ่อรับรับกวางอาจารย์แล้วไม่โง่เงินเราก็ให้เรายุ่งยาก ฝังดินดีกว่าอย่าไปฝังเลยครับฝังไปเดี๋ยวหมาไปขุดมาคนอื่นเอาไปกินนะฝากธนาคารดีที่สุด นะครับแต่อย่าไปใช้บริการออนไลน์ก็แค่นั้นนะ นะครับจุกรูครับสวัสดียามเช้าค่ะอ่านะครับนี่อะไรคุณดุษฎีคุณเฮียงคุณสุวัฒน์คุณอดิศรนะครับช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับฝากนิดนึงฝากแชร์ด้วยแล้วก็เปิดการมองเห็นด้วยส่งของของของขวัญมันก็ทำให้เปิดการมองเห็น นะครับผมไม่ได้อยากได้เงินอะไรของท่านนะนะครับแต่ว่าการส่งของขวัญอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เปิดการมองเห็นได้ นะครับแต่ไม่ได้อยากได้อะไรบอกก่อนนะเพราะว่าผมไม่รับเงินรับทองอะไรใครอยู่แล้วอย่างมากก็ส่งไวน์มาให้แค่เปิดการมองเห็น นะครับเนี่ยคนบอกแอปฟ้าไม่ค่อยแจ้งเตือนเลยเลยไม่รู้นะครับเห็นนะนี่คือปัญหาไง นะครับมัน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 เลยไม่ค่อยมีคนดูทางแอปฟ้าก็มีทางเดียวท่านก็ต้องช่วยกันแชร์ นะครับว่ามีประโยชน์ยังไง อืม นะครับนะขอบขอบพระคุณมากครับครับแชร์แล้วครับอาลีขอบคุณครับนะครับนะอ่าอะไรนะครับอ่าส่งได้แต่หัวใจค่ะไม่เป็นไรครับนะครับแชร์แล้วครับโอ้ขอบคุณมากคุณบาสคุณอะไรธีรพันธ์อะไรเยอะแยะโอ้กราบขอบพระคุณนะครับส่งของขวัญดอกไม้อะไรขอบคุณครับมันจะช่วยกันเปิดการมองเห็น นะครับมันจะได้มีคนมาดูเยอะผมไม่ได้สนใจตังเติงอะไรนะ อ่านะครับ คำถามอะไรไม่สร้างสรรค์ขออนุญาตไม่อ่านนะครับนะครับนะนะครับเห็นแล้วแต่ไม่อ่านไม่สร้างสรรค์แต่ถ้าดูแล้ว อะไรที่มันดูไม่ดีก็จะมีแอดมินจะบล็อกทิ้งไป นะครับสุขสันต์วันวาเลนไทน์สุขสันต์วันตรุษจีนนะครับเราจะคุยกันเรื่องดีๆนะครับสบายครับแชร์แล้วอดิศรขอบคุณครับโอ้ดีมากเลยกราบขอบพระคุณครับยกมือไหว้เลยนะฮะมันจะได้มีคนดูเยอะ อาอาจารย์สนแต่วายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง ตอนนี้นะครับ นะครับเขากำลังบี้กันเรื่องกกต นะครับว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะหรือไม่ เพราะว่าการลงคะแนนมันไม่รับอย่างเมื่อเช้าดูรายการคุณสรยุทธ์ก็พบว่ามีอัยการเขาบอกแหล่งข่าวอัยการนะเขาบอกว่าการ จัดการเลือกตั้งของกกตไม่เป็นความลับ นะครับนะก็คือน่าจะโดนดำเนินคดีจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่เพราะมันสามารถตรวจสอบว่า ใครเป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งและไปเลือกใครเป็นสส มันสามารถตรวจสอบได้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นข่าวจากสำนักงานอัยการที่ผมดูจากคุณสรยุทธ์นะจริงเท็จอะไรไม่ทราบดังนั้นก็เท่ากับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่เป็นความลับในมุมมองของอัยการบางคนบางท่าน นะที่ฟังจากรายการคุณสรยุทธ์แล้วก็นักกฎหมายปรมาจารย์เยอะแยะมากมายก็คือทุกคนนะครับหลายคนเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่รับ คำว่าไม่รับก็คือสามารถตรวจสอบย้อนหลังว่า ใครมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งและออกเสียงลงคะแนนให้ใคร นะครับซึ่งสอดคล้องกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญปีสี่เก้า นะครับดังนั้นเมื่อการเลือกตั้งไม่เป็นความลับ อะไรจะเกิดขึ้นเพราะมันจะฝ่าฝืนกฎหมายนะกฎหมายเลือกตั้งสสมาตรานะครับเก้าสิบหก นะครับนะนะครับที่มีการบอกอ่าอ่าเดี๋ยวก่อนเนี่ยรัฐธรรมนูญมาตราแปดสิบห้าก่อน การเลือกตั้งต้องเป็นความลับผมขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านกับชาวบ้าน เมื่อไม่เป็นความลับก็ขัดต่อรัฐธรรมนูญ นะครับและไปดูมาตราเก้าสิบหกของกฎหมายเลือกตั้งสสสั้นๆบรรทัดเดียว นะครับเขาเขียนว่าห้ามมิให้ผู้ใดนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยจงใจทำเครื่องหมายเพื่อเป็นที่สังเกตโดยวิธีใดไว้บนบัตรเลือกตั้งนะครับนี่ครับนี่เราเตรียมกฎหมายกฎหมายมาเลยนะฮะเราไม่ได้มั่วนะฮะ นะครับมาตราเก้าสิบหกผู้ใดฝ่าฝืนมีความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ มาตราหนึ่งร้อยหกสิบสี่ก็ถ้าใครไปกากระบาดกาอะไรบนบัตรเลือกตั้งจำคุก ตั้งแต่หนึ่งปีถึงห้าปีนะครับปรับ สองหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท นะครับและให้ศาลสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดสิบปี นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ก็โทษจะหนักมากขึ้น อืมนะครับหนักมากขึ้นนะฮะนะครับนะนะถ้าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ นะครับโทษก็จะหนักมากขึ้นก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดก็จำคุกสิบปี นะครับเช่นเป็นคณะกรรมการกปนประจำหน่วยเป็นกรรมการกกตเป็นเลขาธิการกกตโทษก็จะหนักมากขึ้นเข้าใจนะครับอืมอืม นะนะนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ฝ่าฝืนทั้งรัฐธรรมนูญและก็ฝ่าฝืนทั้งกฎหมายกกตในมุมมองของนักกฎหมายหลายคนก็แสดงความคิดเห็นกันส่วนจะผิดหรือถูกก็รอศาลตัดสิน นะครับนะทุกคนก็จะไปทางเดียวกันแต่กกตก็ยังยืนยันว่าอะไร นะครับเป็นการลงคะแนนลับ นะครับก็ออกมาแถลงข่าวแล้วก็นะนั่งท่องอยู่คำเดียวนะครับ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 บางคนก็เลยสงสัยว่าลงคะแนนลับหรือของลับก็เราไม่รู้กันนะ นะนะครับนะใครเชื่อกกตกดหนึ่งใครไม่เชื่อกกตกดสองนะครับถ้าเชื่อกกตบอกบอกรับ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 กดหนึ่งไม่เชื่อกกตกดสอง นะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องช่วยกันออกเสียงนะนะครับก็แล้วแต่นะฮะ ตามสะดวกตามสบายกันนะครับพี่น้องครับ นะฮะก็หวังว่า จะมีการตรวจสอบกันต่อไปตอนนี้ก็มีคนไปฟ้องศาลปกครองนะเพราะศาลปกครองนี่ก็นะสามารถที่จะ มีคำสั่งว่าการเลือกตั้ง นะครับว่ามันมัน มันชอบหรือไม่ชอบนะครับนะนะครับนะอันนี้อันนี้แล้วก็สามารถสั่งนะครับนะงดการประกาศรับรองสสได้ นะครับก็ก็มีคนไปยื่นแล้วก็ว่ากันไป เดี๋ยวก็ดูนะว่าศาลท่านจะว่ายังไงก็ต้องเรียกกกตมาชี้แจงส่วนอีกด้านหนึ่ง นะครับผู้ตรวจการแผ่นดินก็รับเรื่องจากประชาชนนะครับเดี๋ยวก็ต้องตรวจสอบก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญ นะครับอันนั้นก็สั่งให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะ นะครับเหมือนกับปีสี่เก้า นะครับนะก็สั่งให้มีการเลือกตั้งใหม่พอหลังจากนั้นแล้วก็ต้องมีศาลทุจริต คณะกรรมการกกตแล้วก็ใครที่ไปจัดซื้อจัดจ้างไอ้บัตรเลือกตั้งมาเนี่ยแล้วมันมีบาร์โค้ดมี คิว อาร์ โค้ดเนี่ย นะครับนะทั้งบัตรทั้ง มีทั้งหมดสองโรงพิมพ์นะโรงพิมพ์แรก <coughs> คิว อาร์ โค้ด อีกโรงพิมพ์หนึ่ง บาร์โค้ด นะครับจ้างสามโรงพิมพ์ไม่เหมือนกันเลยทั้งๆที่เป็นบัตรเลือกตั้ง ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขามีมาตรฐานยังไงบางคนก็ถามมีการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างไหมบางคนถามว่ามีเงินทอนไหม นะบางคนถามว่าเป็นเพราะความไม่รู้หรือความโง่หรือเปล่านะหรือว่าเป็นความบกพร่อง นะครับมันก็มีหลายเหตุผลนะครับเออนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับใครที่จัดซื้อไอ้บัตรเลือกตั้งเนี่ย ก็ดูสถานการณ์ตอนนี้ก็อาจจะถูกดำเนินคดี นะครับผิดถูกอะไรไม่ทราบแต่เอามีโอกาสถูกดำเนินคดี นะ ทั้งคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งเลขาธิการหรือใครคณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้างไปจัดซื้ออย่างนี้ได้ไงบัตรเลือกตั้งมีบาร์โค้ด นะครับแล้วบาร์โค้ดมันคือการกาเครื่องหมายทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งทำให้รู้ ว่า นะครับ คนที่มาลงคะแนนเป็นใครนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น นะครับนะติดตามกันต่อไปว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะนะผมก็ติดตามดูครับผิดถูกก็รอศาลตัดสินนะแต่ตอนนี้นะกฎหมายส่วนใหญ่เขามองว่า มันอาจจะถูกดำเนินคดีได้ ว่ามีความผิดนะครับไปทำเครื่องหมายก็คือมีบาร์โค้ดมีมี คิว อาร์ โค้ดอยู่บนบัตรเลือกตั้งก็จะต้องถูกดำเนินคดีกันต่อไป นะครับนะตอนนี้กกตก็ร้อนๆหนาวๆแล้วตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวแล้วเมื่อเช้าดูพาดหัวหนังสือพิมพ์บอก <coughs> เริ่มมี กรรมการประจำหน่วยอาจจะถูกดำเนินคดีเรื่องทุจริต นะครับเริ่มแล้วครับ นะครับแล้วกกตชุดนี้นะครับไม่เคยจับคนซื้อเสียงได้เลยแม้แต่คนเดียว คนก็เลยตั้งคำถามว่า ไม่มีฝีมือ นะครับหรือว่าเป็นพวกเดียวกับนักการเมืองหรือว่า <coughs> ไม่สนใจ นะครับตามน้ำไปอะไรต่างนะครับคนก็เริ่มมีความสงสัยเกี่ยวกับกกตชุดนี้ นะครับว่าอะไรยังไงนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับนะครับว่าไม่สามารถจับคนซื้อเสียงได้ทั้งๆที่คนก็รู้ว่ามีการใช้เงินใช้ทองกันเป็นหมื่นล้าน นะครับเหมือนกับบ่อนการพนันน่ะตำรวจท้องที่ไม่รู้ประชาชนรู้หมด จะไปจะไปเข้าบ่อนจะไปที่ไหนจะซื้อบุหรี่ไฟฟ้าจะไปที่ไหน จะไปนั่งผับเถื่อนผับแถวแถวทองหล่อเปิดเกินเวลา นอกโซนนิ่งแถวทองหล่อบาร์แล้วครับนอกโซนนิ่ง นะครับมันก็เปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนเปิดตีสี่หมดทองหล่อ นะครับถามว่าตำรวจกล้าไปจับไหมนะมีหน่วยงาน กรมการปกครองกล้าไปจับไหมนะคนก็เลยสงสัยว่าไอ้ผับพวกนั้น มีการจ่ายเงินให้เจ้าหน้าที่หน่วยหน่วยงานใดงานงานหนึ่งหรือเปล่า นะครับนะเขาก็เริ่มสงสัยมันอยู่ได้ยังไงมันทำผิดกฎหมายโจ่งแจ้ง นะครับนะอย่างผับเพิบอะไรแถวทองหล่อเงี้ยโอ้โห เกินเที่ยงคืนมันเปิดได้ยังไง นะครับมันนอกโซนนิ่งมันเปิดถึงตีสี่เปิดถึงเช้า นะครับทำไมเขากล้าและทำไมเจ้าหน้าที่ไม่กล้าไปจับกุมเขา นะครับบางคนก็ถามว่าเขาจ่ายทุกเดือนเขาจ่ายตรงใช่ไหม จ่ายครบไหมเหมือนผ่อนชำระค่างวดมอเตอร์ไซค์จ่ายทุกงวดก็ไม่มีใครมายึด นะผับสถานบริการจ่ายทุกงวดก็ไม่มีใครมาจับให้ผิดกฎหมายยังไงก็แล้วแต่ นะครับอันนี้ก็คือบ้านเมืองเรามันเป็นอย่างนี้ กกตจะมีคนมาจับกุมผมว่ามันต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายนะส่วนผิดถูกก็ว่ากันไป นะครับงบประมาณก็ต้องหกเจ็ดพันล้านก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ ถ้าเลือกตั้งเป็นโมฆะ นะครับอนุทินก็สบายใจนะครับนายกเนี่ยไม่ต้องห่วงครับรักษาการไปเรื่อยๆ รักษาการไปสักสามสี่ปีก็ได้ไม่เป็นไรครับ สบายครับ นะครับพี่หนูนี่สบายไม่เดือดร้อนแล้วครับ ตีกองสบายเดินเดินสายไประนองไปบ้านเมียพอตามอ่าพอตามแม่ยายไปตีกองสบายตีกองเพลินไปหน่อย นะครับไอ้ไม้ตีกองมาโดนหน้า นะครับก็อวยพรนี่ไอ้อ่าพี่หนูสุขภาพแข็งแรงนะซินเจียอยู่ซินนี้อ้วนใช้ คือพี่หนูนี่สบายครับเหลียงเลี้ยงไอ้ไอ้ภาษาจีนสบายครับยิ่งการเลือกตั้งเป็นโมฆะเนี่ยโอ้ยสบายแล้วพี่พี่หนูก็รักษาการไปเรื่อยพี่ธรรมนัสก็รักษาการไปพรรคกล้าธรรมกับพรรคภูมิใจไทยสบายอยู่ยาวเลยครับนะรักษาการไปอีกสักสี่ปี กว่าจะมีการเลือกตั้งใหม่ สบายนะครับ นะนะครับรักษาการไปอีกสี่ปีก็สบายเพราะว่าแกเป็นนายก ตราบใดที่ยังไม่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ท่านก็เป็นนายกต่อไปสักสี่ปียาวก็สบาย ผู้กองธรรมนัสก็เป็นรองนายกไปอีกสี่ปีเพราะฉะนั้นพรรคพรรคภูมิใจไทยก็ไม่สนใจหรอกพรรคกล้าธรรมไม่สนใจใครจะคัดค้านการเลือกตั้งคุณก็ทำไปยิ่งนานก็ยิ่งดี เขาก็อยู่ในตำแหน่งไปสบายนะครับ ไม่ต้องไปเกลี่ยตำแหน่งตำแหน่งนะทุกวันก็สบายหมด จุกรูจุกรูเป็นไงฟังแล้วเพลินไหมล่ะ นะบางคนบอกฟังแล้วหดหู่ นะครับสบายครับ นะครับฟังอาจารย์แล้วเริ่มอยู่เป็นเย็นพอรอได้ขอบคุณครับคุณนาทีครับนะครับช่วยกันเปิดการมองเห็นกดไลค์กดแชร์นะครับส่งของขวัญส่งอะไรกันมานะครับเพื่อเปิดการมองเห็นไม่ใช่ส่งมาให้ผมอะไรนะผมไม่ได้สนใจเรื่องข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 วัญนะแต่ผมอยากให้มีการเปิดการมองเห็นประชาชนจะได้ฉลาดนะครับดรต๊อกแต๊กขอบคุณครับผู้พัน เค เอฟ จี ขอบพระคุณครับ นะครับก็ขานชื่อให้นะฮะนะครับนะผมไม่ได้หวังรวยหวังอะไรอยากจะให้มันเปิดการมองเห็น ประเทศเราเศร้าหมองต่อไปครับอ่าไม่เป็นไรครับ นะครับสู้กันไปครับอ่านะครับเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องด่ากันไปด่ากันมาระหว่างเจี๊ยบอมรรัตน์ นะครับกับใครเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย อ่าแก้วตาส้มกับส้มอ่าคุณหลิวขอบคุณครับส่งของขวัญนะ นะครับนะครับก็ด่ากันไปด่ากันมา หลักแล้วเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาไม่มีผู้เสียหายครับเพราะว่าเท่ากับสมัครใจด่าทอกัน เท่ากับว่าไม่มีเจตนาหมิ่นประมาทศาลฎีกาตัดสินไว้เยอะแยะ ผมอยากจะฝากทั้งสองคนนะทั้งเจี๊ยบทั้งอะไรทั้งแก้วตาเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาอย่าเป็นภาระศาลเลย คุณด่ากันไปคุณก็ด่ากันไปทางโซเชียลแต่คุณไม่ต้องไปฟ้องศาลมันเป็นภาระ ศาลงานเยอะมากด่ากันไปด่ากันมาเสร็จแล้วก็ไปฟ้องศาล มันเป็นภาระไงเพราะฉะนั้นเนี่ยไหนๆแล้วคุณเป็นนักการเมืองด้วยกันเนี่ยคุณก็ด่ากันไปด่ากันมานะครับด่ากันอยู่ในในในโซเชียลเนี่ย ไม่ต้องไปฟ้องศาลมันเป็นภาระ ด่ากันไปด่ากันมาไม่มีผู้เสียหายแล้วครับไม่มีเจตนาหมิ่นประมาท นี่คือการให้ความรู้จาก ลุงเดอินฟลูเอนเซอร์ซึ่งมีความรู้กฎหมายเล็กๆน้อยๆ นะครับเป็นคนที่มีความรู้เล็กๆน้อยๆเป็น คนแก่ๆคนหนึ่งแล้วกัน ในฐานะอินฟูนะขอย้ำเลยอินฟู นะครับเข้าใจนะวันชัยพลังบวกขอบคุณครับ ครับขอบพระคุณครับนะนะฮะแล้วก็เสร็จแล้วก็ การด่ากันไปด่ากันมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องระบุชื่อถ้าวิญญูชนหรือคนทั่วไปรู้ว่าเขาด่าใคร นะและข้อความนั้นหมิ่นประมาทก็ถือว่า อ่าฟ้องได้ นะแต่ต้องรู้จากโพสต์นะไม่ใช่รู้จากที่อื่นนะ แนวคำตัดสินของศาลฎีกาต้องรู้จากข้อความที่โพสต์แต่ไม่ใช่ไปรู้จากที่อื่น แล้วจับมารวมกันเนี่ยนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะเข้าใจนะนะครับเพราะฉะนั้นการด่าคนอื่นไม่เอ่ยชื่อแต่คนรู้ว่ากำลังด่าใครอันนี้ก็อาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทได้แต่ต้องรู้จากข้อความที่โพสต์แต่ไม่ใช่รู้จากที่อื่น นะครับเข้าใจนะ อ่านะครับนะครับด่ากันไปด่ากันมาอย่าไปเป็นภาระศาลเลยเชื่อผม คุณอยากด่าก็ด่ากันไปไม่ใช่ด่ากันเสร็จแล้วก็ไปฟ้องศาลสองกรรมนะกรรมเดียวสองกรรมอะไรต่างๆคุณจะไปให้มันเป็นภาระศาลทำไมศาลงานเยอะท่านทราบไหมคดีความในศาลเนี่ยผมเคยถามผู้พิพากษานะเขาบอกหนึ่งคดีเนี่ยต้องใช้เงินภาษีประมาณ หกพัน บาท เพราะฉะนั้นคุณฟ้องฟ้องเข้าไปสิบไปเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเสียภาษีแต่ละคดีเนี่ยค่าใช้จ่ายในการพิจารณาคดีประมาณ หกพัน บาท เงินภาษีทั้งนั้นนะครับเข้าใจนะครับอ่านะครับ อ่านะครับ อ่าอะไรเนี่ยไม่ฟังอาจารย์แล้วติดตามด้วยอะไรเนี่ยครับอ๋อพระเอกมาแล้วอะไรเนี่ยอะไรอ่านะครับ <laughs> นะพี่เดพระเอกมาแล้วแชร์แล้วครับพี่เดขอบคุณครับนะคุณเสถียรครับช่วยกันนะช่วยกันแชร์นะฮะเพราะว่าถ้าไม่แชร์เนี่ยมันเปิดการมองเห็นไม่ได้โดยเฉพาะทางแอปฟ้าเนี่ยปิดกั้นอย่างเดียวเลยทำอะไรไม่ได้เลย นะไม่เตือนไม่อะไรเลย อืมนะครับนี่บางคนบอกเนี่ยด่ากันไปด่ากันมาแล้วก็ไปฟ้องว่างกันมากเหลือเกินนะครับนะนะไม่ต้องไปฟ้องครับด่ากันเข้าไป นะครับนะนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนนะฮะเดี๋ยวผมจะจัดรายการอีกสักแป๊บนะครับเดี๋ยววันนี้มีงานที่ต้องทำ นะครับหลายเรื่องหลายราวอยู่ก็เอาสั้นๆกัน นะครับอ่า ตามมาจากช่องป๋าหนุ่ยแชร์ให้แล้วครับนกนกอะไรนกนกอะไรวะเนี่ยนก กระเต็นน้อยขอบขอบพระคุณครับป๋าหนุ่ยก็คุยเรื่องเขมรแต่ช่วงหลังเนี่ยเขาก็ต้องเอาการเมืองบ้างแล้วเขมรมันไม่ค่อยจะยิงเลย นะครับช่วงหลังนี่ยิงไม่ออกมันไม่มีเงินซื้อกระสุนแล้ว เขมรตอนนี้เห็นว่าฮุนเซนก็ป่วยหนักแล้วยังไม่รู้ตายยังไม่รู้นะ <coughs> อ่า นะครับเรามีเรื่องอะไรนะครับก็เรื่องอเมริกาครับเห็นผมดูข่าวก็โอ้โหอเมริกาเป็นไง นะอืมอเมริกานี่ก็ เอ่อวันๆก็จะไปยิงที่นั่นที่นี่อะไรต่างๆนะฮะ นะครับเราก็ไม่รู้ว่ายังไงกันนะครับอืม เดี๋ยวดูสักครู่นะ นะครับช่วยกันแชร์ไปช่วยกันส่งดอกมงดอกไม้เปิดการมองเห็นนะครับก็ฝากกันด้วย นะครับอ่านะครับเนี่ยนะครับท่านท่านนายกเบียร์ประเมศงามวิเชษฐ์นะครับท่านก็มาคอมเมนต์ด้วยขอบคุณครับท่านนายกเมืองพัทยาใครไปไปพัทยาถ้ามีปัญหาอะไรในพัทยาเนี่ยก็ไปหาท่านนายกนะท่านเป็นคนน่ารัก นะครับก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะครับกับผมนะท่านนายกเบียร์นะฮะลองไปนะครับเดือดร้อนถูกข่มเหงรังแกในเมืองพัทยาเนี่ยไปพบร้องเรียนกับท่านเลยท่านเป็นคนน่ารักมาก ตอนนี้มันก็มีข่าวนะครับว่ากกตเริ่มจะสอบสวนนะครับพวกคณะกรรมการประจำหน่วยเจ้าหน้าที่อะไรทุจริตหรือไม่บางคนก็ถามว่า นะครับเป็นการสอบสวนตามปกติหรือไม่หรือเป็นกรณีที่จะหาแพะรับบาปว่าใครทำให้การ ลงคะแนนไม่เป็นความลับนะครับพี่น้องคิดว่าเป็นการสอบสวนตามพยานหลักฐานกฎหนึ่งหรือว่ากำลังจะหาแพะรับบาปกฎสองคนก็เริ่มเริ่มเริ่มสงสัย เนี่ยนะครับเนี่ยนะครับอืมเท้งเดือดหลังพบเจ้าหน้าที่ประจำหน่วย ที่บัตรเลือกตั้งสีชมพูพร้อมต้นขั้วหลุดถูกสอบลั่นนะหน่วยไหนหลุดออกมาโดนสอบลั่นตัวเองที่ผิดพลาดเรื่องการทำบัตร นะครับหรือการจัดซื้อจัดจ้างบัตรเลือกตั้ง นะครับที่มีบาร์โค้ดไม่เคยมีใครต้องรับผิดชอบประเทศนี้อันนี้ก็หัวหน้าพรรคประชาชนเขาโพสต์นะครับผมดูจากรายการคุณสรยุทธ์นะครับนะครับว่าไม่รู้ว่า เนี่ยพอมีปัญหาเรื่องการเลือกตั้งไม่โปร่งใสแล้วเนี่ยนะครับเนี่ยคุณเท้งก็บอกว่าดีแต่ขู่ฟ้องประชาชนเรียกสอบเจ้าหน้าที่ทุจริต นะครับอ่านะครับตัวเองที่ผิดพลาดเรื่องการจัดจัดซื้อจัดจ้างทำบัตรไม่เคยต้องรับผิดชอบประเทศนี้ นะครับอืมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณอ่า คุณเท้งหัวหน้าพรรคประชาชนก็กำลังบี้เรื่องนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องใหญ่นะถ้าการเลือกตั้งนี่มันไม่เป็นไปโดย ลับแล้วเนี่ยมันก็ผิดกฎหมาย อาจารย์ธงทองจันทรางสุขอาจารย์สอนนิติศาสตร์ที่จุฬาก็บอกเหมือนกันนะครับว่า คำว่าลับเนี่ยหมายถึงว่า นะครับไม่สามารถตรวจสอบย้อนหลังไปว่าใครลงคะแนนให้ใครสืบค้นก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าสืบค้นได้มันก็ไม่เรียกว่าลับหรอกครับก็เหมือนกับคดีทนายดังจำได้ไหม พาเด็กผู้หญิง ลูกสาวอ่าลูกสาวเพื่อนนั่งรถไปแล้วก็ไปกอดจูบลูบคลำหอมแก้ม นะครับอยู่ในลานจอดรถไม่มีใครเห็นแต่มันอาจจะเห็นได้พอมันอาจจะเห็นได้นะครับ นะครับถึงแม้จะไม่มีใครเห็นแต่อาจเห็นได้ถ้ามีคนเดินผ่านมามันก็กลายเป็นกระทำอนาจารต่อหน้าธารกำนันก็ถูกดำเนินคดีอยู่ที่สน.วังทองหลาง เห็นไหมก็ถูกดำเนินคดีเพราะอะไรถึงแม้เวลาไปกอดจูบไปลูบคลำไปหอมแก้มเนี่ยไม่มีใครเห็นแต่มันจอดอยู่ที่ลานลานจอดรถของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ มันก็อาจจะมีคนเห็นมันก็กลายเป็น อ่านะเขาเรียกอะไรต่อหน้าธารกำนัน นะครับหมายความว่ามีโอกาสที่คนจะเดินผ่านมาเห็นถึงแม้จะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรแต่มีโอกาส บัตรลงคะแนนเหมือนกันมันมีต้นขั้วมีเซ็นชื่อ นะครับบัตรต้นบัตรลงคะแนนนะมีต้นขั้วแล้วก็มีบัญชีรายชื่อมีลำดับแล้วก็บัตรลงคะแนนก็มี คิว อาร์ code เมื่อเอาสาม สามอันมารวมกัน มันก็มีโอกาสที่จะตรวจสอบย้อนหลังว่าใครมาเลือกตั้งและเลือกใครเป็นสส เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ลับแล้วเพราะมันมีโอกาสนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบ นะครับกันนะครับอืม นะครับมีอะไรบ้างครับอืมนายกอนุทิน นะครับโพสต์ถึงประชาชนยันจะไม่ทำให้ผิดหวัง และเสียใจและจะตอบแทนบุญคุณของทุกคนที่ไว้วางใจนะครับนะครับและจะรับผิดชอบงานด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจทั้งหมดนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าอนุทินจะทำให้คนไทยรวยเหมือนกับที่หาเสียงไหม นะครับรวยจนต้องขอร้องเลยว่าพอเถอะรวยไม่ไหวแล้วนะครับคำนี้นะก้องหูนะครับเพราะฉะนั้นนายกอนุทินต้องทำให้ได้ถ้าทำไม่ได้ก็โดนด่า นะครับเชื่อผมเนี่ยอ่า นะครับนะครับจุลพันธ์แจงยิบเพื่อไทยตัดสินใจร่วมรัฐบาลภูมิใจไทยนะครับเพราะอะไรครับอืมเพราะ จะได้เอานโยบาย นะครับนะนะครับไปทำให้ ชีวิตของประชาชนดีขึ้น นะครับเนี่ยเขาว่าอย่างนั้นนะถ้าเป็นฝ่ายค้านก็ ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นก็นะก็ยินดีที่จะเข้าไปร่วมรัฐบาลนี้พรรคเพื่อไทยนะแต่ว่า เอฟ ซี เขาก็สงสัยด่าพรรค น้ำเงินเสร็จแล้วก็ไปร่วมรัฐบาลไปยกมือไหว้เขา นะประชาชนบางส่วนก็ไม่พอใจนะครับแต่พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าพรรคจะโดนด่าไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีไม่เป็นไร นะแต่ประชาชนเลือกมาแล้วต้องรับผิดชอบต่อประชาชนต้องเข้าไปไปร่วมรัฐบาลเพื่อจะได้ มีโอกาสได้ทำงาน ตามที่หาเสียงไว้ก็แล้วแต่นะครับนะครับก็ว่ากันไปครับ ว่ากันไปครับ นะนะครับมันก็ไม่รู้จะอะไรนะฮะ อืมนะภูมิธรรมบอกในการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมรัฐบาล ก็มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าเป็นธรรมชาติของการเมืองหาเสียงก็ด่ากันไปเสร็จแล้วก็เหมือนลิเกนะพูดง่าย หลังจากนั้นก็เป็นไงนะครับก็ไปทำตามสัญญาแล้ว นะครับผมว่าพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่นะผมไม่ได้หมายถึงพรรคเพื่อไทยนะถ้าหาเสียงแล้วไม่ทำตามสัญญานะ ครั้งแล้วครั้งเล่าผมว่าคะแนนนิยมก็ลดลงไปเรื่อยๆอันนี้ความคิดเองไม่ผมไม่ได้หมายถึงพรรคเพื่อไทยนะพรรคทั่วๆไปอะเวลาหาเสียงคุณพูดอย่าง แต่พอหลังจากเลือกตั้งแล้วคุณทำอีกอย่าง นะครับหาเสียงคุณก็จะทำนู่นจะทำนี่จะลดแลกแจกแถมนะครับหรือด่าทอพรรคการเมืองพรรคอื่นว่าเลวว่าชั่ว นะครับแต่ถึงเวลาแล้วคุณก็ไม่ได้ทำตามนั้นนะแทนที่คุณจะเข้าไปตรวจสอบการทำงานของเขาแต่คุณก็ทำไมนะ นะครับเข้าไปทำอะไร เข้าไปร่วมกับเขาแล้วและไอ้ที่คุณบอกว่าเขาผิดเขาถูกอะไรที่ผ่านมานี่ก็คือเรื่องโกหกหลอกลวงหรือเปล่าอันนี้ก็พี่น้องประชาชนก็ต้องไปคิดดูนะครับนะครับวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะใครมีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ นะครับอ่าก็สอบถามกันมาได้นะครับมีเบอร์โทรนะครับ อ่าร้องทุกข์ร้องเรียนไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกกลั่นแกล้งถูกรังแกอะไรต่างก็สอบถามได้ได้รับหมายศาลได้รับหมายเรียกถูกกลั่นแกล้งนะครับทุกเรื่องทุกราวนะครับ นะครับนะก็สอบถามแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับกับอินฟลูเอนเซอร์ได้ นกกระเต็นน้อยตามมาจากป๋าหนุ่ยแชร์ให้แล้วครับขอบคุณครับฝากความคิดถึงไปถึงป๋าหนุ่ยทางช่อง YouTube ด้วยป๋าหนุ่ยก็อยู่ทางช่องช่องป๋าหนุ่ยทีวีนะครับลองไปดูนะเรื่องขมงเขมรอะไรของเขาแต่คนดูเยอะเยอะกว่าผมอีก นะครับเป็นพรรคพวกผมนี่แหละแต่คนดูเขาเยอะกว่าผมนะนะครับของผมก็วันหนึ่งก็รวมๆแล้วก็ ทุกแพลตฟอร์มก็ประมาณสองแสน เฉลี่ยนะประมาณสักสองแสนแล้วก็จะมีพรรคพวกเขาก็นะเพจต่างๆก็เอาไปเอาไปทำไมเนี่ยเขาเรียกอะไรเอาไปกระจงกระจายก็เพจการเมืองก็เยอะอยู่นะเช่นไบทีวีบ้างช่องไลฟ์ช่องอะไรต่างๆเยอะแยะก็ อาจจะเต็มที่อาจจะวันละห้าแสนคนดูพี่เดย์นะก็เท่ากับทีวีหนึ่งช่องเอาละครับวันนี้แค่นี้เดี๋ยวผมมีภารกิจซินเจียอยู่อีซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับวันนี้สั้นหน่อย นะครับเพราะว่ามีภารกิจนะครับ